สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สวัสดีพี่นัทค่ะ วันนี้นะคะแหม่มนัทออนทัวร์นะคะ
ได้ครับ
พาคุณผู้ชมมาทานอาหารที่แก่งคุดคู้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ลูกของแหม่มกับพี่นัทอาจจะมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอาหารก็พอเห็นใช่ไหมคะพี่นัทพอได้ไหม
พอเห็นใช่ไหมครับ
เพราะแสงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้อยู่ครับ
แสงแบบว่าอันนั้นอะ เราต้องเอียงไหมหรือว่าไง
นี่ ได้อยู่ค่ะน้องแหม่ม
ได้อยู่เนาะเอ้ยได้อ่ะเอียงนิดนึงอ่ะตรงนั้นอะได้ค่ะพี่นัทแล้วพี่นัทก็ขยับมากินใกล้ๆอ่ะได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลยนะคะตอนนี้
จกข้าวเหนียวก่อนเลยนะ
ใช่ เป็นบรรยากาศ
นี่ให้ดูกุ้งนะครับกุ้งนี่เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆเลยครับนี่โอ้โห
ค่ะ โอ้อันนี้เป็นกุ้งอะไรนะกุ้งทอด
กุ้งทอดนะครับ
กุ้งทอด50 บาทเอง
อยากกินมานะครับฉีกก่อนนะครับ
กินเลยค่ะ
กรอบมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อันนี้ฝั่งประเทศลาว
อืม
ริมโขงนะครับ
ค่ะ แล้วแหม่มก็สั่งเป็น ตำซั่วมาตอนเนี้ย
อืม
เราสั่งเป็นตำซั่วมา
นี่ครับ
กินก่อน
อันนี้คือ ตำไทย
ตำไทยของพี่นัทก็อร่อย ใช่ตำไทยของพี่นัทก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
เอาเป๊ปซี่พี่นัทอยู่ไหนนี่โอ้มองไม่เห็น พี่นัทดูดน้ำก่อนอะ เพราะว่า น้ำแข็งเยอะ น่าจะ เราขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำอัดลมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาอีก โอเค ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
4 โมงค่ะ
เหรอ4 โมงจริงด้วยโอ้เรายังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคุณผู้ชมยังไม่ได้ทานข้าวเช้าแล้วก็ ข้าวอะไรนะเที่ยงเนาะรวบทีเดียวแล้วก็ข้าวเย็นด้วยเลย
อือหือยำคอหมูย่าง
อันนี้อร่อยเหรอพี่นัทยำเหรอไม่ใช่เป็นน้ำตกใช่ไหมเขาเป็นประเภทยำเหรอ
อร่อย
ขอกินหน่อย ที่นี่เขาทำกับข้าวอร่อยนะ ฮะ อืมอร่อยนิ่ม
อืมกุ้งครับ
ใช่
เคยเห็นแถวนนทไทยก็มีแบบนี้แต่ตัวเล็กกว่า
อร่อย อันนั้นเขาเป็นกุ้งเลี้ยง
กุ้งเลี้ยง
เอ้ยลูกกุ้งกุ้งธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าเขาจะขายแบบแผ่นละ10
อืม
บาทเป็นกุ้งแบบปรุงรสแต่นี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำโขงนะคะก็จะมีความพิเศษเนาะแตกต่างกัน
อืม
อืม แล้วกดถ่ายรูปหน่อย อืม สวย กรอบจริง
กรอบมาก
ฟังจากเสียงนะ
อันนี้คือส้มตำไทยนะครับ
ค่ะ
อื้อหือ
วิวแม่น้ำโขงนะคะ บรรยากาศดีมากนะที่เนี่ย
อืม อร่อย
ที่นี่อร่อยมาก
อืมบรรยากาศดีเงียบสงบนะครับแล้วก็เห็น
อืม
คุ้งน้ำแบบว่ากว้าง
ใช่ค่ะ ถ่ายคลิปสั้นก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่ แก่งคุดคู้เชียงคานนะคะแหม่มกับพี่นัทมาทานข้าวที่ร้านกลุ่มสตรีพื้นเมืองของแก่งคุดคู้นะคะพี่นัทเป็นไงบ้างคะ
ๆอร่อยค่ะ
วันนี้เรามาทานเป็นวันที่2แล้วนะคะเพราะว่าเราเคยมาทานก่อนหน้านี้แล้วอร่อยมากๆเลยติดใจนะคะต้องมาทานอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนที่จะกลับนะคะเราจะสั่งเป็นปลาเผานะคะแล้วก็จะมี น้ำยำน้ำตก คอหมูย่างนะคะมีกุ้งทอดนะคะอร่อยมากแผ่นนี้50 บาทแต่ว่าได้เยอะแล้วก็อร่อยค่ะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะน้ำจิ้มก็จะคล้ายๆกับทอดมัน
อือหือ
แล้วก็จะมีตำไทย
ซุปหน่อไม้ครับ
ว้าวซุปหน่อไม้นะคะคุณผู้ชม
อือหือ
อันนี้อร่อยจริงๆ <laughs> ใช่ไหมพี่นัทบอก ที่นี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าขาดหน่อไม้คือที่เลยอ่ะเขาปลูกหน่อไม้เยอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำซั่วนะคะ
นี่คือปลาเผานะครับปลาเผาแม่น้ำโขง
ใช่แล้ว กินก่อน กินต่อ เอ้ย อันนี้อุ้ยตำซั่วน่ากินจริงๆอ่ะนะดูดิ อันนี้คือ จริงๆการกินตำซั่วเนี่ยคือว่าเราจะต้องมีเพื่อนกินนะคะแต่พอดีพี่นัทน่ะเขากินตำไทยแหม่มก็เลยกินคนเดียวแต่คนเดียวก็อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวจัดแจงก่อน อืม อร่อยอ่ะ
อ๋อ
อืมอร่อยมากเลย รสชาติแบบเป๊ะเลยอ่ะ เขาบอกว่า ใส่ผักบุ้งกับ ผักอะไรไม่รู้อ่ะ อืมอร่อย เราลองชิมผักก่อน อ้าวทำไมตำซั่วเขาใส่ถั่วด้วยนะ
อืมเหรอ
อืม
อืม
อร่อย กินปลาเผาอ่ะ อันนี้ปลาเหลือตัวเดียวละ อืมอร่อย หน่อไม้ รู้สึกว่าติดใจอยากจะอยู่ต่ออีกแล้วน่ะเนาะพี่นายเนาะ อืม
เงียบสงบดีครับ
ใช่ เงียบสงบอาหารอร่อย
อาหารอร่อยเงียบสงบแล้วตรงนี้มันสบายด้วย
อืม
คือว่า มันมีที่ให้เรานั่งเพลิดเพลินกับบรรยากาศเยอะมากนะครับที่แก่งคุดคู้เนี่ยกว้างขวางเลย
อืม ใช่
นะครับแล้วก็ที่จอดรถสะดวกด้วย
ใช่ค่ะ อืมเพื่อนเราเรียก
ก็คือเข้ามาเนี่ยจอดได้เลยเราแล้วเพลินว่าโชคดีของเราคือพัก ที่พักเราอะอยู่ใกล้ๆกับแก่งคุดคู้สามารถเดินมาได้ครับประมาณ300-400
ใกล้ๆอ่ะ
เมตรเท่านั้นนะครับ
พี่รับไม้พี่นัทต่ำไปเปล่าไม่เอาไว้ข้างบน กินกุ้งทอดก่อน ลืมจิ้มน้ำอาจารย์เหรอ
อืม ไคลแม็กซ์ก็คือกุ้งเนี่ยครับ
อืม
ฮะ อร่อย
อันนี้ก็ยำคอหมูย่าง
พี่ก็ขายได้อีกพี่ก็ไอ้นี่ได้อีก
หวยออกแล้ว <laughs>
เฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขอชิมตำไทยพี่นัทหน่อย ถ้าเรามาค่ำกว่านี้เขาอาจจะปิดแล้วนะพี่นัทเนาะ
ครับ
ถูกไหมเนี่ยโอ้โหพี่ ซื้อแบบ60 ล้านเลยเหรอ
ซื้อเยอะเลยสองชุด
ก็60 ล้านเลยนะ
โอ้โหกะรวยเลย
ถ้าถูกนี่แบบว่า
ชื่นใจ
อืม
อย่าลืมหนูนะถ้าถูก60 ล้าน
แต่มันไม่เข้าแก๊ปแล้ว
กะรวยเลยอะ
ฮะ96กับ75ไม่เข้าแก๊ปแล้วตัวนี้ ตอนแรกไม่เข้าแก๊ป
พี่นายอิ่มยังคะ
ยังค่ะนะช่วง
อร่อย
นี่ครับซุปหน่อไม้นะครับ
อร่อย
ค่ารถเข้าของเราไม่ได้
เขามีเรือมาด้วยนะ
อืม
เรือ
อืม จะเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอตัวทานก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ